วันนี้ฝนตก
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี
ไหล ลงที่หน้าต่าง เธอคิดถึงฉันบ้าง
้ก็เป็นวันที่ฝนตกท้องฟ้ามืดครึ้ม
ไหมหนอเธอ
มีหมอกเต็มท้องฟ้าไปหมดนะคะ
เมื่อวันจันทร์ที่แล้ว สองเรายังได้เจอเธอ
นี่คือบรรยากาศเกาหลีใต้นะวัน
ส่งยิ้มมา
นี้ วันพฤหัสวันที่ 2 มิถุนายน
นั่งอยู่คนเดียว
เป็นวันที่ฝนตกชุ่มฉ่ำตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ
เลี้ยวมองที่หน้าต่าง หากมีเธอข้างๆก็คงจะสุขใจ
ตกทั้งวันค่ะ แต่ตกไม่เยอะ
เธอคงไม่รู
ตกปล่อยๆทั้งวัน
้ ว่าฉันเองยังไม่ม
นี่ก็จะเป็นบรรยากาศ
ีใครหากเป็นเธอ
รอบๆที่พี่อยู่นะคะ
ก็คง เข้าที
บรรยากาศดีค่ะ เย็นสบายมองเห็นทิวทัศน์
วันนี้ฝนตก
ข้างล่าง
ไหลลงที่หน้าต่าง เธอคิดถึงฉันบ้าง
รอบๆจะเป็นตึกเป็นภูเขา
ไหมหนอเธอ เมื่อวันจันทร์ที่แล้ว
มีหมอกเต็มเลย
สองเรายังได้เจอเธอ
พูดถึง
ส่งยิ้มมา
บรรยากาศเมืองไทยบ้านเราเนาะ ป่านนี้คงจะแดดเปรี้ยงๆเลย
นั่งอยู่คน เดียว เลี้ยวมองที่หน้าต่าง หากมีเธอข้างๆ
มองไปมีแต่หมอกไม่เห็น
ก็คงจะสุขใจ
อะไรเลยนะคะภู
เธอคงไม่รู
เขาไม่เห็น้เลยวันนี
ว่าฉันเองยังไม่มีใครหากเป็นเธอ
้
ก็คงเข้าที
นี่ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆที่พี่อยู่นะคะ ฝนตกตลอดเลยทั้งคืนถึงวันนี้และ ถึงคืนนี้และพรุ่งนี้นะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นเอาบรรยากาศเกาหลีใต้ณเวลา บ่าย 3:30 3 โมงตรงนะคะ เก็บบ่าย 3 โมง มาฝากค่ะ แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเราด้วยนะคะ